สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Speed Vibes ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับกระบะพันแกร่งที่มาแรงสุดๆ ในปีนี้นั่นก็คือ 2026 Isuzu D-Max รถกระบะที่ไม่ใช่แค่ทนทานแต่ยังทันสมัยหรูหรา และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Isuzu D-Max รุ่นปี 2026 นี้มีการปรับโฉมใหม่ ให้ดูแข็งแกร่ง และดุดันมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงกระจังหน้าให้กว้างขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่สว่างคมชัด และทันสมัยฝากระโปรงหน้าออกแบบ ให้ดูทรงพลังสื่อถึงความพร้อมลุยในทุกเส้นทางกันชนหน้าถูกออกแบบมาให้เข้ากับเส้นสายของตัวรถ พร้อมแผ่นกันกระแทกที่ช่วยเสริมความแกร่ง และการป้องกันขณะลุยทางวิบาก ด้านข้างตัวรถมีการเสริมเส้นสายที่เฉียบคม และล้อแม็กขนาดใหญ่ ที่ดูดุดันมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความหรูหราส่วนด้านท้ายของรถมีการดีไซน์ไฟท้ายใหม่ เป็นแบบเลดพร้อมสปอยเลอร์หลังบนฝากระบะเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูสปอร์ตและล้ำสมัยยิ่งขึ้น เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ D-Max 2026 จะพบกับความกว้างขวาง และการตกแต่ง ที่ใส่ใจในรายละเอียดคอนโซลหน้าใช้วัสดุแบบ Soft Touch ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม พร้อมจอกรางระบบสัมผัส ขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้เบาะนั่งคู่หน้า สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศทำให้การขับขี่ในระยะไกลสบายยิ่งขึ้น ระบบแอร์ภายในห้องโดยสารเป็นแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาทำให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการช่อง USB-C และช่องชาร์จไร้สายถูกติดตั้งให้ครอบคลุมทุกจุดการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเดินทางคนเดียว หรือไปกับครอบครัวก็สะดวก และตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ ทางด้านสมรรถนะของ Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่นี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมดการขับขี่แบบปรับได้ทั้ง Eco Normal และ Sport เหมาะกับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะในเมืองหรือออฟโรด ระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ ทั้งยังเพิ่มความมั่นใจเมื่อวิ่งทางไกล หรือบรรทุกหนักระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเสริมด้วยระบบ ABS EBD และ BA ที่ช่วยให้รถหยุดได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน สำหรับสายลุย D-Max 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย และโหมดปรับเกียร์ต่ำที่ช่วยให้การลุยทางดินหรือขึ้นเขาเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการลงทางลาดชัน Hill Descent Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางทุกเส้นทาง Isuzu ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยขั้นสูง โดยติดตั้งระบบ ADAS Advanced Driver Assistance System แบบจัดเต็มทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนและกล้องมองรอบคัน 360 องศา อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบความปลอดภัยเชิงป้องกัน เช่นถุงลมนิรภัย 8 จุดโครงสร้างตัวถังแบบเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง และระบบแจ้งเตือนจุดบอดช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือจอดถอยในพื้นที่แคบ Isuzu D-Max 2026 ยังมีฟีเจอร์เทคโนโลยีสุดล้ำไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมท ระบบเปิดประตูแบบ Keyless Entry และระบบ Push Start ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน เรื่องราคาก็ถือว่าแข่งขันได้ดีมากในตลาดรถกระบะโดยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 890,000 บาท และรุ่นท็อปที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อ และเทคโนโลยีเต็มระบบอยู่ที่ประมาณ 1,230,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัย และสมรรถนะ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่พร้อมใช้งานได้ทั้งงานหนัก และการใช้งานในชีวิตประจำวัน D-Max 2026 เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการหรือสายเที่ยวลุยธรรมชาติรถรุ่นนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่คุณไว้วางใจได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งหมดนี้คือความพิเศษของ Isuzu D-Max 2026 ที่เราอยากให้คุณได้สัมผัสด้วยตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ไม่ใช่แค่แรงแต่ยังล้ำสมัยหรูหราและปลอดภัยรุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในปีนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Speed Vibes เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดล้ำจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ